รับฟังข่าวต้นชั่วโมงโดยทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะ สถาบันวิจัยและพัฒนามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีร่วมกับกองพัฒนาเกษตรอุตสาหกรรมจัดกิจกรรมการยกระดับและสร้างมูลค่าเพิ่มผลิตภัณฑ์เกษตรแปรรูปด้วยเทคโนโลยีนวัตกรรมอาหารแปรรูป สถาบันวิจัยและพัฒนามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีร่วมกับกองพัฒนาเกษตรอุตสาหกรรมกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมกระทรวงอุตสาหกรรมจัดกิจกรรมการยกระดับและสร้างมูลค่าเพิ่มผลิตภัณฑ์เกษตรแปรรูปด้วยเทคโนโลยีนวัตกรรมอาหารแปรรูปเปิดรับผู้ประกอบการกลุ่มวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมหรือ เอส เอ็ม อี วิสาหกิจชุมชนหรือผู้ประกอบการ โอ ท็อป ในสาขาอุตสาหกรรมอาหารแปรรูปอุตสาหกรรมอื่นๆที่เกี่ยวข้องโดยผู้ประกอบการที่สมัครเข้าร่วมกิจกรรมจะได้รับการประเมินตลาดและความเป็นไปได้ในเชิงพาณิชย์การให้คำปรึกษาพัฒนาผลิตภัณฑ์และคำแนะนำเชิงลึกโดยคณาจารย์ผู้เชี่ยวชาญได้สร้างมูลค่าเพิ่มให้กับผลิตภัณฑ์อาหารแปรรูปด้วยเทคโนโลยีและนวัตกรรมได้รับการพัฒนาผลิตภัณฑ์ใหม่ประเภทอาหารแปรรูปได้รับการออกแบบบรรจุภัณฑ์ต้นแบบและได้รับผลิตภัณฑ์ต้นแบบฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายตลอดโครงการเปิดรับสมัครตั้งแต่บัดนี้ถึง ยี่สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รับจำนวนจำกัด สี่สิบ กิจการเท่านั้นสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์วินยู ปรอยกระโทก ศูนย์ แปด หก สาม แปด เจ็ด เจ็ด แปด ศูนย์ เก้า หรือที่เว็บไซต์ ไอ อาร์ ดี ดอท อาร์ เอ็ม ยู ที ที ดอท เอ ซี ดอท ที เอช และ Facebook Fanpage สถาบันวิจัยและพัฒนามทรธัญบุรี